ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านปอรุ่งเรืองเชียงกงวันนี้เอาใจสายสี่ประตูกันหน่อยสี่ประตูโฟด้วยนะคันนี้เป็นตัวสูงนะครับ NISSAN NAVARA นะครับคันนี้ NISSAN NAVARA ภาษีหกเจ็ดสี่ประตู หก speed หกเกียร์เดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอยหลัง แล้วก็เป็นเกียร์โฟด้วยนะครับนี่นะใครหารถที่เข้าไร่เข้าสวนสภาพสวยๆผมบอกว่าคันนี้ห้ามพลาด คันนี้คือไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับสาย NISSAN NAVARA นะครับนี่เริ่มกันเลยเริ่มกันเลยสภาพด้านหน้า เป็นตัวสูงนะครับคันนี้เป็นตัวสูงนะสภาพด้านหน้าสวยมากนะครับสวยกริบเลยนะด้านหน้า สวยมากเลยด้านหน้านี่นะครับจะประมาณนี้นี่กระจังโครเมียมนี่กันชนหน้าอะไรมีมาครบกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็น โครเมียมมีมาครบนะครับนี่นะ สภาพได้เลยผมบอกเลยสภาพสวยมากนะครับคันนี้คุยกันตามตรง ฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านซ้ายจะประมาณนี้ครับฝั่งด้านซ้ายสภาพฝั่งด้านซ้าย รถยืนสวยมากนะครับคันนี้ยืนสวยดูบึกบึน ยืนสวยมาก ดูบึกบึนเลยแหละคันนี้ ยางก็เหลือใช้ทั้งสี่เส้นนะครับยางใหม่ๆสวยๆเลยทั้งสี่เส้น นี่ เป็นสีเทานะครับรถสีเทายางสองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ขอบสิบหกนะครับนี่นะนี่ ดอกยางเหลือใช้อย่างนี้เลยทั้งสี่เส้นเลยสภาพสวยกิ๊บเลยคันนี้ สวยกิ๊บเลย จะประมาณนี้ผมไม่ดูด้านข้างสภาพด้านข้างกันบ้างฝั่งด้านซ้ายเต็มๆรถยืนสวยนะครับนี่ ฝั่งด้านซ้ายจะประมาณนี้ ให้ดูกันเต็มๆเลย แล้วก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างครับแถวนี้นะมีรอยการใช้งานมาบ้างนี่ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งด้านขวา สภาพฝั่งด้านขวา ด้านขวาจะประมาณนี้ครับ ล้อแม็กทั้งสี่เส้นนะครับยางเหลือใช้รถคันนี้ขับดีมากครับ คันนี้ขับมาสี่ร้อยกว่าโลเลยนะครับคันนี้ สี่ร้อยกว่าโลขับมานี่นะ สภาพคือได้เลยขับมาสี่ร้อยกว่าโล เต็มเต็ม สีตัวจริงสวยนะครับ ได้เลยสภาพ บางเจี๊ยบ สภาพจะประมาณนี้นี่ ด้านท้าย ด้านท้ายจะประมาณนี้ครับด้านท้าย NISSAN NAVARA อาร์ แอล อี ตัวนี้เป็น ที่ปิดนะครับที่ปิดแบบว่าเปิด เปิดปิดของใส่ของได้ นี่ เป็นโช้ค แบบนี้เลย อันนี้แบบที่ใส่ของกระบะนิสสันโลโก้ตัวใหญ่เลยนะครับนี่ นี่ดีนะมีตัวนี้มาด้วยนี่ ที่ถอดออกมาจากประมาณนี้เรายกขึ้นมายกขึ้นได้สุดนะครับจะยกขึ้นนี้แล้วก็ยกปุ๊บเป็นที่ใส่ของได้สบายแล้วครับสำหรับเก็บของนะ นี่ตัวนี้ห้ามพลาด วันนี้ผมมาถ่ายย้อนแสงสักหน่อยแสงเยอะวันนี้ แสงเยอะมากเลยวันนี้ เป็นเป็นย้อนแสงสักหน่อยนะครับวันนี้ นี่ล็อกง่าย เก็บง่ายล็อกง่ายนะครับดีนะมีมาด้วยตัวเนี้ย มีตัวนี้มาด้วย ตัวสูงนะเนี่ย คันนี้สูงมากนะครับ สภาพ ซับประตูฝั่งด้านขวา ซับประตูฝั่งด้านขวา กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับนี่ ซับประตูฝั่งด้านขวาได้นะ ซับประตูฝั่งด้านขวาได้ ซับประตูหลังคนขับฝั่งด้านขวา นี่ซับสวยนะครับ ซับประตูฝั่งด้านซ้าย นี่เปิดเสียงสัญญาณแจ้งเตือนมีปกตินะครับ ฝั่งด้านซ้ายจะประมาณนี้เลยนี่เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับเบาะหนังสีครีม จะประมาณนี้ ตัวนี้มีที่เหยียบขึ้นมาด้วยนะครับที่เหยียบแบบสบายมันเป็นรถ นี่สภาพภายในคอนโซลถือว่าสะอาดนะครับ ภายในคอนโซลจะประมาณนี้ สภาพภายในคอนโซล จะประมาณนี้ครับ สภาพสประตูฝั่งด้านซ้าย ประมาณนี้ครับเบาะข้างคนขับประมาณนี้ ปึ๊บประมาณนี้โฮมมาอย่างดี นี่เบาะคนขับประมาณนี้ครับ คนขับ วงพวงมาลัย ผมพา ขับขี่ เอฟ ซี ขับขี่ดู แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ ระบบแอร์นี่แอร์นี่เย็นเจี๊ยบระบบนี่คือ touch screen นะครับ touch screen ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์นี่เย็นเจี๊ยบเลย แอร์นี่เย็นเจี๊ยบเกียร์หก speed นะครับ เป็นหก speed แล้วก็เป็น four ด้วยนะครับนี่นะอันนี้ขับเคลื่อนสองขับเคลื่อนสี่พัดแล้วก็ four low นะครับขึ้นที่ต่ำ เป็น four ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ ใช้งานได้ปกติเลยเดี๋ยวผมพาลองขับธรรมดาดูก่อนนาวาร่าตัวนี้เป็นหก speed นะครับเกียร์หก speed หก speed เข้าเกียร์ถอยกดลงนะครับกดปุ๊บดึงมาลงนี่ เกียร์ถอยนะครับ ผมพาลูกค้าขับดู คันนี้ขับดีครับขับทางไกลสบายเลย เข้าไร่เข้าสวนก็สบายผมบอกนะคันนี้น่าใช้คันนี้น่าใช้มากครับสภาพน่าใช้ สภาพสวยขับดีแอร์เย็นครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้ แอร์เนี่ยเย็นมาก แอร์เนี่ยเย็นมากครับ ร้านผมตั้งอยู่ที่ยางตลาดนะครับอยู่บ้านเสียวนะ นี่ขับสบายคันนี้ขับดีครับคันนี้ขับขับดีจริง ขับดี รอบอะไรขึ้นปกตินะครับขับดีขับสบายตอนนี้ผมขับสองอยู่นะครับ ขับสองปกติ อัตราเร่งอัตราแซงดีมากนะครับคันนี้เอาเรื่องถือว่าเอาเรื่อง ถือว่าขับเอาเรื่องคันนี้ได้ได้การเลยขับดี แอร์เนี่ยเย็นนะครับเย็นเจี๊ยบเลยเสียงลมแอร์นี่ เอาเรื่อง นี่ ขับดีครับเวลาถ้าผมว่าคันไหนขับดีก็ขับดี ขับดีมาก เดี๋ยวผมจะเปิดราคาแล้วเราเอาใจ เอฟ ซี เลยนะคันนี้ เปิดราคาแล้วเราเอาใจ เอฟ ซี สี่ประตูโฟด้วย เข้าไร่เข้าสวนสบายเลย เขาให้เขาทงนี่ไม่ต้องยานเรื่องรอฟรีรอติดเลย สบายครับผมบอกเลยว่าสบาย นี่นะกับตัวรถสภาพตัวรถจะประมาณนี้ ใครหาคันนี้ไม่ผิดหวังครับคุยกันตามตรงว่าไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังครับขับดีมาก รถเยอะมากเลยครับจะหาที่กลับรถ วิ่งไม่ยากนะครับร้านผมติดติดเส้นสี่เลนนะครับติดสี่เลนถ้าลูกค้ามาจากยางตลาด เจ เอ็น พี ที ปุ๊บตรงนี้ เจ เอ็น พี ที แล้วก็จะเห็นปตท วิ่งไม่ยากครับร้านผมวิ่งไม่ยากเลย เวลาเราวิ่งหา ก็จะเจอปตท นี่ปตทอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเจอร้านร้านผมจะอยู่ขวามือเดี๋ยวผมจะเข้าอ่า โฟ โฟให้ดูนะครับขับโฟให้ดู โฟนี่เข้าง่ายมากครับเนี่ยปุ๊บเราจอดรถก่อนนะครับดึงเบรกมือไฟเบรกมือขึ้นปกตินะครับสัญญาณเบรกมือขึ้นปกติเลยเข้าโฟ ไม่มีอะไรมากมายครับโฟใช้ง่ายครับ หมุน ปั๊บ มาแล้ว ขึ้นกับโฟนะครับ แจ้งกับสี่ล้อนะครับ ระบบโฟใช้งานได้ปกตินะครับย้ำ เอฟ ซี ว่าระบบโฟใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติเลยระบบโฟ ขับโฟเลยอยู่นะครับตอนนี้ขับโฟแล้ว ขับโฟก็ดีนะครับเวลาวิ่งหน้าฝนรถไม่ส่าย รถไม่มีการส่ายการสะเทือนเลยนะครับเวลาบางบางที อ่าพูดง่ายๆคืออ่าอยู่ที่นี่เนาะเนี่ยอยู่ที่ไทยเราบางทีเจอคลื่นเจอลูกระนาดเจอนี้ด้วยหน้าฝน ไม่มีส่ายครับขับโฟสบายเลย นี่เจอร้านผมแล้วนะครับอยู่ขวามือ จะประมาณนี้ ใครซื้อคันนี้ไปไม่ผิดหวังครับขับดีสุดๆ เดี๋ยวเปิดราคาแบบเราๆสมราคารถเลยครับเนี่ยคันนี้ เป็นฟูด้วย อ่านี่ถึงร้านแล้ว นี่ ครับ แอร์เนี่ยเย็นเจี๊ยบครับคันนี้แอร์เย็นจริงเย็นเจี๊ยบเลย เย็นจริง นี่ดูเครื่องกันบ้าง นี่เครื่องเป็นนิสสัน วาย ดีนะครับนี่ สวยกริบเลยนะสภาพเครื่องสวยกริบเลย ตะเข็บ ข้างแก้ม ได้นะครับเดิม เดิมจัด ใครหารถใช้งานเพราะว่าคันนี้ผิดหวังครับเดี๋ยวพา รอบเดินดูรอบคันอีกรอบหนึ่ง อีกหนึ่งรอบ มื้อนี้แดดหลายหลายแดดแห้งขนาดเลยมื้อนี้ นี่ ที่เหยียบมีมาครบนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะเหยียบขึ้นเป็นตัวสูงครับตัวนี้ที่เหยียบมีมาครบทั้งซ้ายทั้งขวาเพราะเราเป็นตัวสูง นี่ที่ใส่ของมีที่ปิดมาปกติ ได้สภาพได้ อ่า แจ้งราคานะครับ เอฟ ซี อ่ะ พาลองขับ test โฟร์ test อะไรดูหมดแล้วครับลองดู NISSAN NAVARA คันนี้จดปีห้าหนึ่งนะครับเล่มเอกสารครบอยู่กับผมครบเลยนะครับนี่นะรถคันนี้ขับดีมากไปต่างจังหวัดเดินทางไกลผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังครับกับสภาพรถตัวรถตัวนี้ไม่มีผิดหวัง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลองดูราคานี้จะโดนใจ เอฟ ซี ไหม หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนี่นะครับ เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้ว YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทขอบพระคุณ เอฟ ซี มากขอบครับขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ